รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในช่อง CK CAR นะฮะ ตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงณัฐวัฒน์ทอล์กนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรวมราคา B-SUV เรียงราคาจากถูกไปถึงแพงนะครับผม อ่า เนื่องจากตอนนี้มีกระแส Nissan Kicks e-Power เปิดตัวมาใหม่นะฮะ และทีนี้เขาจะมีการเปรียบเทียบราคารถแต่รุ่นขึ้นมานะฮะผม ก็จะมาพูดถึง Sub Compact Crossover หรือ B-SUV นะครับผม ประเดิมประกอบประกอบนะครับเดิมสดใหม่กับ Nissan Kicks e-Power ใหม่ในกลุ่มครับ Mazda CX-30 เปิดตัวในกลางเดือนมีนา หกสาม ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ MG ZS Minor Change ปลายเดือนมีนาคม หกสาม นะครับผม เรียงราคาจากถูกไปแพงนะครับผม ถูกที่สุดนะครับ อันนี้ผมจะถูกแล้วก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ MG ZS รุ่น หนึ่งจุดห้า ซี นะครับผมราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ZS รุ่น หนึ่งจุดห้า ดี นะครับผม เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ ZS รุ่น หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ Mazda CX-3 รุ่น สองจุดศูนย์ อี แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Kicks e-Power หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง S แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Kicks e-Power หนึ่งจุดสอง อี เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี ซี วี ที ราคาเท่ากันนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Mazda CX-3 รุ่น สองจุดศูนย์ ซี เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท Toyota CHR รุ่น หนึ่งจุดแปด Entry นะครับผม เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Mazda CX-30 รุ่น สองจุดศูนย์ ซี หก หก Auto นะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Kicks e-Power รุ่น หนึ่งจุดสอง วี นะครับผม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Mazda CX-3 รุ่น สองจุดศูนย์ S หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท CHR รุ่น หนึ่งจุดแปด Mid หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท Nissan Kicks e-Power หนึ่งจุดสอง วี แอล หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ซี วี ที หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota CHR รุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท Mazda CX-3 รุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี หนึ่งล้านแปดหมื่นสามพัน บาท Mazda CX-30 สองจุดศูนย์ S หก เอ ที หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Honda HR-V รุ่น หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ซี วี ที รุ่นใหม่นะครับผม หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Subaru เอ็กซ์ วี รุ่น สองจุดศูนย์ ไอ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota CHR รุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Mazda CX-30 สองจุดศูนย์ เอส พี หก Auto หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นสุดท้ายนะครับผม Subaru เอ็กซ์ วี หนึ่ง หนึ่ง สองจุดศูนย์ ไอ พี หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ car สองห้าศูนย์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผม